ปัญหาที่เราพบครั้งนี้คือน้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นนะครับ คลิปนี้เป็นวันที่สี่ของการนำหัวหอมที่เราเหลือจากการรับประทานที่บ้านนะครับ แล้วก็จะเสียแล้วมาเพาะให้เป็นต้นหอมเพื่อไว้รับประทานต่อไปนะครับ วันนี้เป็นวันที่สี่ สิ่งที่เราเห็นก็คือจะมีบางหัวที่ออกยอดมาแล้วนะครับ ออกยอดมาดีแล้วนะครับ กระเทียมก็เริ่มออกยอดแล้วนะครับ แต่ปัญหาที่เราพบครั้งนี้คือน้ำเริ่มมีกลิ่นเหม็นนะครับ เพราะว่าบางหัวของหัวหอมเนี่ยครับ มีราขึ้นนี่นะครับ มีราขึ้นราดำเนี่ยถ้าเราเห็นนะครับ มีราดำราขาวขึ้น ตรงนี้เราต้องแก้ปัญหานะครับ ต้องเอาหัวหอมที่เสียเนี่ยออกไปนะครับ ต้องเอาออกไปนะ ถ้าเอาไว้เดี๋ยวจะทำให้น้ำเน่าเสียแล้วก็ต้นอื่นเสียหายไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็คีบออกไปเลยนะครับ คีบออกไปแล้วเราก็จะเปลี่ยนน้ำนี่ครับ เน่าละนี่นะเน่านี่ครับ เน่า คีบออกไปเลยครับ ที่เสียๆนี้ออกไปเลยนะครับ เพราะเดี๋ยวจะทำให้เนี่ยครับ หัวอื่นเสียไปด้วยนะครับนี่เสีย อาอาจจะเกิดจากหัวที่ไม่สมบูรณ์เราเอามาที่เราแบ่งมานะครับ อาจจะเกิดจากสาเหตุนั้นก็ได้ คีบออกไปเลยครับ คีบออกไปเลย นี่ก็คือปัญหาที่เราพบในวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยเราไม่พบปัญหาของการเสียนะครับ เน่าเสียของหัวหอม วันที่สามเราก็ยังไม่พบนะครับ ซึ่งเราดูรากก็ยังออกดีอยู่นะครับ แต่พอวันที่สี่เนี่ยเริ่มเห็นละ เริ่มมีอาการเน่าเน่าของหัวหอมนะครับ คีบออกไปเลยครับ ไม่ต้องเสียดาย เพราะยังไงเราก็ทิ้งอยู่แล้วนี่ครับ เสียนะครับ เสีย นี่ครับ เป็นราดำ คีบออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องเอาไว้ เอาไว้ก็เสีย เมื่อเราคีบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปลี่ยนไปให้หมดนะครับ เนี่ยเน่าเสียละ หัวนี่เสียเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ว่า กลีบหอมหัวไหนเสียนะครับ ก็จะวันที่สี่นะครับ วันที่สามเข้าวันที่สี่เราก็จะรู้ละนะครับ เราก็ต้องรีบเอาออก ถ้าไม่งั้นเดี๋ยวจะทำให้หัวอื่นเสียไปหมดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า อัตราการติดของหัวหอมทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะรอดกี่หัว จะติดกี่หัวนี่เสียนะครับ เอาออกไปเลย ไม่ต้องเสียดายนะครับ เนี่ยครับเน่าเสียแล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็ลอกเอาฟองน้ำอันที่เสียนี่ออกไปเลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องเอาไว้ละ เดี๋ยวเราดึงออกนะครับ เราต้องสังเกตนะครับ ถ้าเริ่มมีกลิ่นไม่ดีกลิ่นเหม็นนะครับ เนี่ย เอออันนี้ยังดีอยู่นะเนี่ยยังดีอยู่ แต่ว่า ออกอยู่ ไม่เอาละนะครับ ถ้าไม่สมบูรณ์เราก็ไม่เอานี่เสีย นี่เสีย นี่เริ่มออกรากก็เสีย ออกไปเลยครับ เพราะว่าสาเหตุอาจจะเกิด ที่เสียเนี่ย สาเหตุอาจจะเกิดจากรา นะครับ จากราที่อยู่ในหัวหอมนะครับ อันนี้ก็เริ่มมีราเราก็ไม่เอาแล้วครับ เนี่ยเริ่มออกรากมีราเราก็คีบทิ้งไปเลย นี่ ทิ้งไว้ให้หมด อันนี้ดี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  นี่นะ อันนี้ดี อันนี้เสีย ไม่เอา โอเค อันนี้เสีย ไม่เอา แต่อันนี้ก็ดีอยู่นะครับเนี่ย ออกรากแล้วเนี่ย ข้างล่าง ข้างล่างออกราก เห็นไหม เริ่มมีรากออกแต่ว่าเป็นรา เราไม่เอาแล้วครับ เนาะ อันนี้ล่ะ อันนี้ดีอยู่ อันนี้ดีอยู่ โอเค อันนี้กระเทียมดีหมด ไม่เสีย เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนน้ำนะครับ เอาน้ำนี้ทิ้งเลย แล้วก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนน้ำในถาดใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราเปลี่ยนถาดใหม่เลยนะครับ เพื่อที่จะเอา หัวหอมที่เราเพาะนะครับ ที่น้ำเน่าเสียเมื่อสักครู่เนี่ย เอามาวางใหม่อีกรอบนึงนะครับ รอบนี้ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ ให้เอาวางไปเลย เสียไปเยอะเหมือนกันนะครับ เสียไปเยอะเหมือนกัน เกือบครึ่ง นะ อาจจะเกิดได้หลายสาเหตุนะครับ เกิดได้หลายสาเหตุ ส่วนหนึ่งก็อาจจะเกิดจาก หัวหอมที่ เป็นราแล้วเราล้างไม่ไม่ดีนะครับ ก็เป็นไปได้ นี่เห็นไหมครับ รากงอกดีนะครับ รากงอกดี นี่เริ่มมีรากนะครับ มีรากงอกดี กระเทียม กระเทียมกับหอมอยู่ด้วยกันนะครับ จะเห็นว่ากระเทียมเริ่มงอกรากเห็นไหมครับ นี่รากกระเทียมเริ่มงอกแล้ว จับอย่างนี้เลยก็ได้ นี่รากกระเทียมงอกแล้วนะครับ งอกแล้ว นะ วันนี้วันที่สี่นะครับ ที่เรามาดู การเพาะ หัวหอมกับกระเทียมเหลือใช้จากที่บ้านนะครับ ก็สรุปปัญหาที่พบ ในครั้งนี้ก็คือมีการ เน่าเสียของหัวหอมเลยทำให้น้ำที่เรา แช่เนี่ยมีกลิ่นเหม็นนะครับ ในวันที่สี่เราต้องรีบเปลี่ยนน้ำแล้วก็นำหัวหอม หรือหัวกระเทียมที่เสีย ออกไปเลยนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวทำให้หัวอื่นๆเน่าเสียไป ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยววันที่ห้า วันที่หกเราจะยังไม่ถ่ายคลิปนะครับเราจะถ่ายคลิปอีกทีในวันที่เจ็ด แล้วเราจะมาดูกันนะครับว่าสามารถที่จะนำหัวหอมหัวกระเทียมเหล่านี้ไปใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ใน กล่องโฟมอนุบาลเลยได้ไหมนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปคือวันที่เจ็ดนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ